บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว บ่ไหวบ่ไหว ร้อนอีหลีอ้อหลอเด้อเด่น เอาแบบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวายุภัทรฟาร์มนะคะ ทักทายกับเพื่อนๆเนาะอากาศร้อนแห้งหลังจากที่เอาควายเข้าคอกแล้ว <laughs> ช่วงนี้คือเอาเอาเขามาพักในคอกแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนแห้ง อ่า ตัวไหนที่ขึ้นมาก็คือให้ไปเล่นน้ำบ่เล่นเลยเกือกตมอย่างเดียวนะคะ อ่าสำหรับอ่าทักทายเพื่อนๆของเรานะคะกลับกล่องให้เบิ่งนะคะกลับกล้องให้ดูกันเลยนะคะสำหรับอ่าเด็กๆในคอกของเรา อันนี้คือตัวพ่อพันธุ์นี่บ่ปล่อยนะคะ <laughs> อ่ะก่อนอื่นนะคะต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องวายุภัทรฟาร์มของเราก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อ่าเป็น ภายในบ้านเฮาเองนะคะ ทุกๆนะคะภูมิภาค ทุกๆจังหวัดนะคะทั่วประเทศเนาะที่รับชมไลฟ์สดของเราได้นะคะ จิตจจิตกรรมวันนี้จิตวัตรเอ่อจิตวัตรของเฮามื้อนี้ก็คืออ่ะพาเด็กๆมาทักทายเพื่อนๆของเราเนาะ อ่าอันนี้ก็คือพี่บิ๊กบอยนะคะสำหรับ อ่าพ่อพันธุ์ในคอกของเราโอ้ยมากินเป็นตาแซ่บแท้บักละ ห่อนค่ะหลังจากที่ปล่อยออกไปแล้วก็คือเอาเข้าคอกมากินมากินหญ้ามาพักผ่อนแล้วนะคะ เวลาดีๆเนาะว่างๆว่างๆก็คืออาไลฟ์สดกันหน่อยทักทายเพื่อนๆกันหน่อยนะคะ อือหือ กินเป็นตาแซ่บแท้
กินหญ้าจักหน่อยก่อนจั่งสิเอา
หือ
กินหญ้าจักหน่อยแล้วจั่งสิเอาเลาไปล้างน้ำ
อืม อ่ะหญ้าหญ้าที่ให้กินนี่คือหญ้าไนนะคะหญ้าในหญ้าใน อีสานเฮาว่าหญ้าใน หญ้าอันนี้แนะนำเลยค่ะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่แนะนำเลยว่าอืมตามที่เราปลูกหญ้ามาหลายๆชนิดเนี่ย หญ้าตัวนี้น่ะตอบโจทย์ เพราะว่าเป็นหญ้าที่ โป่งเร็ว เป็นหญ้าที่ขึ้นเร็ว นะคะแล้วก็ ปลูกในอ่าเวลาเวลาตัดนี่คือตัดน้อยๆนี่ได้หลายนะคะสำหรับหญ้าใน ใครที่เลี้ยงเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ก็คือแนะนำเลยค่ะแล้วก็ทนน้ำพร้อม อ่า ส่วน หญ้า อิหยังเกาะอืม หญ้าอิหยังก็พ้อหญ้านั่นแหมแพงโกลา แพงโกลาก็ดีอยู่แต่ว่าหั้ง บ่ทนน้ำเวลาเวลาน้ำมานี่คือ แพงโกลาจะไม่ไม่ไม่ทนน้ำเท่าไร อ่าแต่ว่าตัวนี้คือทนน้ำค่ะ ตัวนี้ก็คือเวลาน้ำมาน้ำท่วมก็คือ ทนน้ำได้แล้วก็ ปลงได้เร็ว อื ทนแล้งทนน้ำค่ะหญ้าเนี่ย ใครที่เลี้ยงควายก็คือเลี้ยงควายเลี้ยงวัวก็คือแนะนำเลยนะคะ เพราะว่า อ่า จัง จัง จังคอกเฮาฟาร์มเฮานี่คือ เลี้ยงควาย เลี้ยงควาย เลี้ยงงัวมาเป็นระยะเวลาโดนพอสมควรนะคะ เริ่มแต่รุ่น เริ่มแต่รุ่นตารุ่นพ่อมาเลยแล้วก็การที่เราปลูกหญ้าหลายๆอย่างใส่กันนี่คือเราจะ เราจะรู้เลยว่าอันไหนทนกับสภาพอากาศ ทนกับน้ำ ทนกับแล้งนะคะ แล้วก็มา มาเบิ่งตัวนี้คือตอบโจทย์ค่ะ ตัวนี้คือตอบโจทย์เลย สำหรับหญ้าตัวนี้ อ่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับเพื่อนๆของเราเนาะที่แวะเข้ามาชมนะคะ อ่า เราบ่ค่อยได้ ได้เข้าช่องบ้านแดงบันไดนะคะ อ่า เราขออนุญาตพูดภาษาถิ่นเราไปด้วยเนาะ แล้วก็ใช้เป็นภาษากลางไปด้วย ภาษาถิ่นของเราก็คือเราอยู่โซนอีสานนะคะ เราอยู่โซนอีสานอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อนๆที่เข้ามาเล่นด้วยอยู่จังหวัดไหนก็ทักทายกันด้วยนะคะ อันนี้คือพ่อพันธุ์ของเรานะคะ พี่บิ๊กบอย อ่ะ พี่บิ๊กบอยเป็นสายของพ่อบิ๊กอุทัยนะคะ พี่บิ๊กบอยจะเป็นควายหล่อ อ่ะ ควายหล่อ ควาย smooth อ่ะ ไม่ใช่สาย ไม่ใช่ควายยักษ์ อ่ะ แยก แยกกันออกระหว่างควายหล่อกับควายยักษ์ <laughs> จะคนละอย่างนะคะ จะคนละอย่าง ควายยักษ์ก็คือควายโครงสร้าง สายโครงสร้าง เป็นควายใหญ่ควายยักษ์ อ่ะ แต่นี่คือเป็นสายหล่อ อัตลักษณ์ควายไทยครบ อ่ะ ตาชิด ตาชิด อ๋อ ว่าไงคะ <laughs> ขอบคุณที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกันค่ะ ที่แวะเข้ามาชม ที่แวะเข้ามาเล่นด้วยเนาะ อ่ะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆของเรา โอ้ยแม่ง แมงวันกินเลียดหลายคักมึงเนี่ย เป็นแต่เล่าหนหวย เออพ่อพันธุ์ก็คือไม่ค่อยได้ปล่อยนะคะบ่ค่อยปล่อยออกบ่ค่อยปล่อยออกไป ไปแทะเล็มนำ นำหมู่นะคะบ่ค่อยไปแทะเล็มนำหมู่อ๋อ ช่องของเรา อ่า YouTube ติดตาม โอเคนะคะ ติดตามกดยัง โอเคนะคะ ถ้าเราออกไปแล้วก็คือเดี๋ยวไปไปเล่นด้วยนะคะ อ่า ตรงๆเลยค่ะ แบบเออบ้านแดงนี่คือการการตามนี่คือยังไม่ชินเลยนะคะ ยังยังบ่ทันชินในการในการตามเพื่อนในบ้านแดงอะค่ะ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพยายามนะคะ เดี๋ยวจะพ พยายามเข้าไปดูเนาะ อ่า ให้ศึกษาก่อน <chuckles> ให้ศึกษาอยู่ <chuckles> อ่ะ สำหรับควายพ่อพันธุ์ของเราก็คือ เราบ่ค่อยได้เอาออก ออกปล่อยแทะเล็ม ออกปล่อยฝูงนะคะ จะเอา อ่า เอา เอาไว้ในคอก แล้วก็ อ่า ถ้าบ่ได้ ถ้าบ่ได้เขาลงเล่นน้ำ เล่น เล่นตมก็คือเอามาอาบน้ำ มาฉีดน้ำให้นะคะ สำหรับพี่บิ๊ก อ่า ได้เวลาอาบน้ำ อ่ะ หลังจากกิน หลังจากกินแล้วก็คือได้เวลาอาบน้ำนะคะ โอ้ย เบิ่ง ก็เล่นขี้ตมนะ อาบน้ำ ทุก ทุกมื้อต้องอาบน้ำค่ะ ยิ่งอากาศร้อนเนี่ย ยิ่งอากาศร้อน ยิ่ง ยิ่งต้องฉีดน้ำ ต้องอาบน้ำให้เขานะคะ สำหรับพี่บิ๊กบอย อายุสองขวบกว่าแล้ว เปิดผสมจริงนะคะ เปิดผสมจริง เพิ่งเปิดผสมจริง ผสมได้ประมาณ ห้าหก ตัวแล้วนะคะ สำหรับพี่บิ๊ก เป็นควายที่ผสมเก่งมาก ผสมจริงได้เก่งมากนะคะ ต้องห่อนหลายเบิ่งเนี่ย อ่า ที่ ที่คอกเข้าเนี่ย เลี้ยงควายนี่คือเลี้ยงอิงธรรมชาตินะคะ เราจะเลี้ยง เลี้ยงอิงกับธรรมชาติไปนำ อ่า ผสมผสานระหว่างธรรมชาติกับระบบฟาร์มนะคะ ธรรมชาติก็คือปล่อยแปลง ปล่อยแปลงให้เขาได้ออกแทะเล็มเองนำนะคะ แล้วก็ให้เขาได้เล่นได้ซนได้ฮ้าน สุขภาพเขาจะดีแล้วอายุเขาจะยืน อ่า สำหรับ สำหรับคอกเราก็จะเลี้ยงแบบนี้ เป็นควายงาม เป็นควายงามก็เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงปล่อยแปลงค่ะ บ่ได้ขังคอกตลอด แล้วก็บ่ได้กินหัวอาหารแบบชนิดที่ ชนิดที่ให้กินเยอะนะคะ แค่ให้กินแบบ ให้กินแค่เล็กน้อย เพราะว่าควาย ควายนี่เขาเป็นสัตว์ที่อ้วนแล้วบ่ค่อยจ่อยนะ เขาทันได้กินแค่กินหญ้ากินฟาง ถ้าเขาได้อ้วนคือเขาจะบ่ค่อยจ่อยอะค่ะ การ ความใหญ่ของเขาก็คือใหญ่ด้วยพันธุกรรมเลย ตามที่เราเลี้ยง ไปยังพอ <chuckles> ชอบมาก สะอาดกว่าหมู่ในคอกแล้ว <chuckles> หน้าเพิ่นรอจิ้มลิ้มเลย ขอบคุณนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกันเนาะ อ่า มีเวลาแล้ว ฮะ เออ แมง แมง มานำขี้ตมเด้พ่อ มานำตมหมู่ตัวแม่เอามาน่ะ เออ เพราะว่าถือกิน ถือกินตมกินโคลน แม่น แมงวันกินเลือดนี่คันแท้เดะ ยืนบ่นิ่งเลยล่ะ ถ้ามาหลายๆอะ ควายจะยืนไม่นิ่งเลย อืม แต่ว่ามันเป็นตาเย็นแท้พี่บิ๊ก ว้าว เออ ประมาณนี้เลย เงียแล้วยาวออกค่ะพี่บิ๊ก มีสายเลือด มีพันธุกรรมอะ พัน พันธุกรรมดีมีชัยไปกว่าครึ่งอีหลี สางไปหนา ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกันนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายกัน อ่า เข้ามาแล้วก็ทักทายกันด้วยนะคะ อยู่จังหวัดไหนกันมั่ง เลี้ยง อ่า ผู้ใดเลี้ยงควายเลี้ยงงัวแน่นะคะ ทักทายกันด้วยเนาะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะที่ อ่า แวะเข้ามาอยากจะชมธรรมชาตินะคะ อยากสิเบิ่งวิ- วิถีชีวิตในการเลี้ยงควายนะคะ ในการเลี้ยงควายงาม ควายสวยงามนะคะ สำหรับบ้านเราเนี่ย อ่า เราก็เลี้ยงแบบนี้นะคะ ให้ดูกันไปเนาะ ให้ดูกันไปแบบนี้เลย เอาแบบสดๆ บทไม่มี <laughs> เอาแบบสไตล์แบบสดๆเลย <laughs> อ่า ฟัง ฟังรู้เรื่อง <laughs> เอ่อ ฝั่งนี้ก็คืออาบน้ำหล่อๆ รอสาวมาหา <laughs> สำหรับพี่บิ๊กบอย ได้ฟันคู่หนึ่งแล้วนะเนี่ย ฟันคู่หนึ่งแล้ว เล็บกำลังใหญ่ ขากำลังใหญ่ กำลัง อันนี้มากค่ะ สำหรับพี่บิ๊ก อืม แมงวันกินเลือดหลายคักมื้อนี้ มันมานำขี้ตมควายแม่แท้ๆเลย แมงวันกินเลือดนี่ ถ้า ถ้าได้จับน่ะ คือ คือคัน คือแสบ นะคะ แต่จับคนนี่ก็ ก็แสบก็คัน ดูกำลังจะเป็นพ่อพันธุ์เต็มตัวแล้ว อากาศร้อนๆจั่งซี้บางทีก็ได้ ได้ฉีดน้ำให้อีกนะคะ อากาศร้อน เนี่ยแมงวันกินเลือดจับเรา คือขั้นตอนในการอาบน้ำให้ ถามว่าจำเป็นต้องอาบทุกมื้อบ่ บางมื้อคันเราบ่มีเวลาก็บ่อาบก็ได้นะคะ บ่ได้แบบเป๊ะๆขนาดนั้นนะคะ บ่ได้เป๊ะขนาดนั้น เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงให้สบาย เลี้ยงให้สบายสบายดีกว่า ไม่ใช่ต้องแบบเออเป๊ะๆขนาดนั้นนะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ไม่ได้ทำ แต่วันไหนที่เรามีเวลาเราก็ทำ แต่ส่วนมากก็คือได้ ได้เฮ็ดอะค่ะ ได้คลุกคลีเนาะ ประมาณนี้เลย ควายเขาจะมักน้ำ เขาจะชอบน้ำ มักให้อาบน้ำให้ มัก มักนอนน้ำ มักนอนตม อืม เปรียบอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดนั้นเลยนะ <chuckles> มักหลาย สวาเขากำลังออกงามเลย อืม ถ้าได้ ถ้า ถ้าได้เลี้ยงนี่จะติด <chuckles> เลี้ยงอันใดก็รักอันนั้นเนาะ <chuckles> โอ๊ย พ่อไอ้ดอลลาร์อย่าให้ออกมาทางนี้เด้อ บ้านเขายื้อบ่ถึงเจ้าของยื้อถึงเบิดเดะ มากินบักม่วงหมดเดะนี่ อันนี้บักม่วงน้อยกำลังดก โอ๊ย ดกคักดกแน่ปีนี้ จักหน่อยก็น้ำปลาหวานเดะนี่ จักหน่อยกินน้ำปลาหวาน โซนอีสานเรากำลังร้อนนะคะ เป็นเข้าสู่หน้าร้อนที่แบบร้อนจัดแล้ว ขนาดบ่ทันได้ถึงเมษาเดะนี่ ยังไม่ถึงเมษาร้อนขนาดหนัก สั่วฮอดเมษานี่ อู้ย ออกแก่ แก่ได้บ่ เห็นปีกายนี่ โอ้ ร้อนร้อนร้อนแรง เปิดน้ำ เปิดน้ำประปานี่ว่าแม่น อุ้ย น้ำร้อนลวก สวยสดและงดงาม คันแม่นผู้ อ่า คันแม่น คันแม่น คันแม่นคนคือสิเป็นพระเอกหนังเนาะ <chuckles> แต่ว่าก็สิบ่สูงแรง สิพอแบบเป็น เป็นพอหล่อหล่อ พอแบบเบิ่งดีดีจั่งซี้นะ สิบ่เป็นยักษ์ยักษ์ จะไม่สูงแบบยักษ์ใหญ่ จะเป็นพระเอกสายหล่อ <chuckles> เปรียบเทียบกับคนเดะนี่ เปรียบเทียบกับคนก็จะเป็นพระเอกสายหล่อ ไม่ใช่พระเอกแบบสูงยักษ์ <laughs>
เขาเรียน
<chuckles> อ้าว ก็หล่ออีหลีเนาะ
โอ้ยเขาเรียนเลย
<laughs>
สรรหากินที่มันใส่ใส่เลย
<laughs> สบาย ๆ นะ <chuckles> โอ้ เป็นตาเย็นแท้บิ๊ก
หนักง่ายจัง
<laughs> ความสุขเล็ก ๆ <chuckles> บ่เล็กเดะ ความสุขใหญ่ ๆ เดะนี่ <chuckles> อุ้ม อุ้มบ่ได้คือหมาคือแมวเดะ <chuckles>
พอละพอแล้วมันแค่นี้
สิใหญ่ได้หลายแท้เดะเนาะควายมื้อนี้เนาะ เบิ่งหน้าเอิกยังแบบหน้าเอิกเพิ่นยังแบบ กว่าหน้าเอิกยังแบบ เนื้อยังแบบ ตุงติงเลย เอ้ยแต่เย็นแท้ลูกเอ้ย เบิ่งหมู่นั่นแหน่เพิ่นพากันไปเล่นขี้ตมบัดโอ้ย แล้วมื้อแลงยังปล่อยลงสาอีกให้ไปอาบน้ำเอาเองหมู่นั้นอาบให้ทุกตัวบ่ไหวเด้อ อาบให้ทุกตัวเนี่ยเมื่อย สุดๆแล้ว อ่า ประมาณนี้
พอแล้วพี่
เสร็จภารกิจอีกหนึ่งวัน มาเข้าคอกได้แล้วลูก เอาเข้าคอกเลยบ่
ถ้ายืนโดนละ เอาลูกอ่ะ
เข้าคอกนอนน่ะ อืม ยังกินบ่ทันอิ่มอยู่ติลูก กินต่ออีกติ เอ้ย วันนี้นำเสนอพี่พี่พี่บิ๊ก เป็นพิเศษ <laughs> ให้สำหรับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมได้ดูนะคะ วิธีควายพ่อพันธุ์เลี้ยงแบบไหน ของเขาก็เลี้ยงแบบนี้เลยค่ะ เลี้ยงแบบ อ่า สำหรับตัวที่เป็นพ่อพันธุ์จริงๆจังๆก็คือเฮาสิบ่ค่อยปล่อยออกไปออกไปแทะเล็ม นะคะ บ่บ่ค่อยปล่อยปานใด อ่า เพราะว่าหนึ่งล่ะค่ะ บาง อ่า บางมื้อก็คือแม่พันธุ์จะเข้ามา บางมื้อ อาจสิ เจ้าของแม่พันธุ์เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ถ้าเราปล่อยออกไปก็ตามยาก ถ้าเขาได้ออกไปเล่นแล้วเขาก็บ่ค่อยอยากเข้ามาประมาณนี้นะคะ และอีกอย่างบ่บ่อยากให้เขาบางทีเขาก็ไปหยอกกันซนกันโดยความเป็นพ่อพันธุ์เนาะ อ่า ด้วยแรงด้วยกำลังเขา
ตอนนี้จะแม่ฟอง
แม่น อ่า ด้วยแรงด้วยกำลังของเขาประมาณนี้เขาอาจจะเฮ็ดกันแรง แล้วยิ่งควายแม่มีแต่ควายท้อง ยิ่งควายแม่ทึ โต โตที่ท้องอะ บางทีเขาก็ไปหยอกกันแรง ก็เลยบ่ บ่เอาเขาออกไปนะคะ เวลาปล่อยก็ปล่อยเขาตัวเดียว ปล่อยเฉพาะเขาเองให้เขาออกไปเล่นเองตัวเดียว สวาเขากำลังออกมานะ อื้อหือ โอ้ย ขนาดว่าบ่ทันได้ฮอด เมษาเดะนี่
แดดร้อน
เออ ลมมานี่ ลม ลมแดดมานี่ วืดวืดเลย ขนาดว่า ในอั่นคอกกว้างๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับที่เพื่อนๆแวะเข้ามาเล่นด้วยนะคะ สำหรับ ขอบคุณสำหรับ อ่า กดไลค์นะคะ อ่ะ ใครที่ชอบในการเลี้ยงควายนะคะ อยากจะชมก็แวะกันเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าในการที่ไลฟ์สดบางที่ อ่า เราไม่มีเวลาแน่นอนนะคะ บ่ได้ บ่ได้มีเวลาแน่นอนในการไลฟ์สดนะคะ อันนี้ก็บอกบ่ได้ <laughs> ถ้าวันไหนที่ว่าง อ่า เราจะไลฟ์ช่วงใดที่ว่าง มื้อใดที่ว่างนะคะ แหม แบบสบายสบาย อืม กินแล้วก็พากันนอนได้แล้วเด้อลูกเด้อ อ่า นี่ก็คือตัวเมีย ตัวเมียที่ปล่อยออกไป อืม จะเป็นพากันย่างง่ายเลย ฮ้อนหลายพากันเบิ่งเล่นตมจน บ่เห็นสีเดิมแล้ว อันนี้คือแม่ดอลล่าร์นะคะ แม่ดอลล่าร์อยู่ในในคอก เนี่ย อันนี้คือควายยักษ์ อันนี้เขาเรียกควายยักษ์ ควายใหญ่ค่ะ สายโครงสร้าง จะเป็นประมาณนี้ เบิ่ง เบิ่งง่ายๆใส่กันประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ย สายโครงสร้าง อันนี้คือแบบ คือแบบสายโครงสร้าง สายควายยักษ์ ของแท้นะคะ อันนี้ ควายตัวเมีย ร้อยห้าสิบ บวกไปแล้วนะคะ วัดแต่โดนๆพุ่นได้ร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง แต่ช่วงนี้ ช่วงนี้สิสูงไปกว่านั้นหลายอยู่นะ เออ ช่วงนี้ คิดว่าถึงบ่พอ อืม ส่วนหน้านี่ คิดว่าจะถึงแน่ๆล่ะ อืม เนี่ย เปรียบเทียบกันง่ายๆเลยนะคะ สำหรับสายโครงสร้างแล้วก็สายสวยงาม อาจจะเป็น แบบมีแยกย่อยกันแค่นิดๆนะคะ ถ้าเทิงงามเทิงโครงสร้างเนี่ย ราคาเนี่ย อื้อหือ ถ้าว่าควายสวยงามก็ยังราคาสูงอยู่นะ ราคายังสูงปี๊ดเลยนะคะ พุ่นล่ะมื้อแลงพุ่นล่ะจั่งลงไปแช่น้ำมัน เพราะว่าร้อนหลายก็เล่นขี้ตมคือแหละ พากันแล่นขึ้นมาเลยค่ะ เล่นขี้ตมแล้วเกือกตมแล้วคือบ่ยอม บ่ยอมล้างเจ้าของเลย อ้าว มื่น <laughs> เกือกขี้ตมเล่นขี้ตมแล้วก็คือแล่นเข้าคอก โดยที่บ่ยอมลง ลงแช่น้ำเลยนะคะ ไปแช่น้ำย้านขี้ตมออกคือใดบุ ถ้า ถ้า ถ้าเขาแช่อันแบบซี้แล้วเข้ามานี่คือ คือเขา เขาจะเย็นมั้ง เย็น เขาได้เคลือบผิวเขา เขาจะบ่ได้ร้อน ยามมื้อแลงยังสิปล่อยออก เขาไปลงน้ำนอนน้ำ อันนี้คือแม่ดอลล่าแล้วก็น้องมีนานะคะ เป็นแม่ลูก เป็นควายแม่ลูก อันนี้จักน้อยก็สิสนสะพายแล้ว เพิ่นน้อยๆเนี่ย สนสะพายแล้วก็จะแยกออกแล้วนะคะ เพราะว่าแม่เขาท้อง แม่เขาท้องแล้ว หงฟ้าน้อยอยู่ไสวะ จ๊ะเอ๋ หงฟ้า เขามาเพิ่นเมื่อยหลายนอน นอนแอดแลดเลย อันนี้สองเดือนแล้วนะคะสำหรับหงฟ้าน้อยแล้วก็แม่หงหยก อ่า รอดูพัฒนาการต่อไป พี่เสกบ่เหรอ หงฟ้าขึ้นหนีหนาแต่ว่าหงฟ้า มันห่อนไหลอารมณ์บ่ดีคือไดบุค่ะอารมณ์ดีว่าแต่เอิ้นใส่นี่กะดิกหูบับบับยายหงกินดีๆลูก เฮ็ดดีๆ ให้กินถิ่มกินขว้างปานนั้นเด้อเจ้าว่า โอ้ยเนาะ ตัวใหญ่แต่เขาก็บ่ได้ดุร้ายนะคะ ควายเนี่ยตัวใหญ่ไม่ใช่ว่าเขาจะดุร้ายนะ เขาไม่ได้ดุอะไรมากมายนะคะ ยิ่งก็เจ้าของน่ะ รู้จักเจ้าของยิ่งยิ่งเชื่อง อ่านอนแล้ว นี่ นอนแล้วบ่ลูก จะนอนแล้วเหรอ <laughs> บ่หยอกดอกคร้านหยอกคือกันมีแต่ขี้ตม สิไปหยอกจั่งใด ไปเล่นขี้ตมมาจั่งซี้อยากให้ ให้เราหยอกอยู่ อย่า กินบ่ทันเบิดอยู่บ่พี่บิ๊ก กินยังไม่หมดเลย โอ้ยแมงวันแหม แมงวันมานำหมู่ เอาอันนี้มาคักคักเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเล่นด้วยกันเนาะ อื้อหือ ปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่าย หญ้าหน้านี่ปลูกง่าย แล้วส่วนหาง ส่วนหางพี่บิ๊กจะหล่อมาก หล่อ หล่อทุกสัดส่วนนะคะสำหรับพี่บิ๊ก เคยเข้าประกวดอยู่สนามหนึ่ง แล้วก็ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งมา มีถ้วยการันตีด้วยนะ <laughs> สำหรับพี่บิ๊ก ประมาณนี้เลยนะคะ เสียงหยำ เสียงหยำมาเป็นตาแซ่บแท้นาย อ่า แล้วก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ หลังจากที่กินหญ้ากินหยังแล้วเขาก็สินอนตามพักผ่อน นอนพักผ่อนตาม อ่า วิถีชีวิตของเขาเนาะ ถ้า ถ้าปล่อยไปเบิดมื้อบ่ได้นอนเนี่ยจะบ่ค่อยอ้วนนะคะ ปล่อยแล้วก็มีเวลาแล้วก็ คันเราหัดได้ก็คือ อ่า ตอนเช้าก็คือจะปล่อยออกไปเลย ประมาณสี่โมงห้าโมงเขาก็เริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มจะเข้ามาคอก ก็เอามาเข้าคอก มาเข้าคอกแล้วก็ให้กินแล้วก็นอน โอเค อ่า โอเคนะคะ สำหรับไลฟ์นี้เราทักทายเพื่อนๆของเรานะคะ แค่นี้เนาะ พาเด็กๆนะคะ เข้ามาทักทายนะคะ สำหรับ อ่า ในการเลี้ยงควายของคอกเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับคอกเราก็คือ อ่า ผู้ลางคนน่ะ เพื่อนๆบางท่านเนาะ คนที่ไม่รู้จริงๆในการที่ว่าเลี้ยงควายเนี่ย ควายมีชนิดเดียวเลยบ่ อ่ะ ควายนะคะ ปีมี มี มีคล้ายๆว่า อ่า ควายเนื้อก็ต่างหากนะคะ ควายงามต่างหาก ควายงามต่างหาก ควายยักษ์ต่างหาก อ่า ไม่ใช่ว่าจะเป็นชนิดเดียว และการเลี้ยง การเลี้ยงระหว่างควายงาม ควายยักษ์ ควายเนื้อเนี่ย แตกต่างกันบ่ มีความแตกต่างค่ะ ถ้าความละเอียดนี่มีหลาย มี มี มีมากขึ้นนะคะ อ่า สำหรับเพื่อนๆที่บ่ บ่ได้ บ่ได้สันทัด บ่ได้ บ่ได้เลี้ยงควายเลี้ยงวัวก็อาจจะบ่รู้นะคะ แต่ใคร ใครที่เลี้ยง อ่า เพื่อนๆที่เลี้ยงน่ะ ก็น่าจะรู้จักดีนะคะ บางที่เพื่อนๆคนที่ คนที่บ่เลี้ยงน่ะก็บ่รู้จักแน่นอนล่ะค่ะ อันนี้คือความจริงเนาะ เพราะว่า อ่า เพื่อนๆบางคนเนี่ย อ่า เห็นรูปควายเนี่ย บางคนมาคอมเมนต์บอกว่าสัตว์ชนิดนี้คือสัตว์อะไร <chuckles> อ่า ประมาณนี้มีคำถามนะคะ อันนี้ก็คือไม่ผิดนะ บ่ได้ผิดนะคะ เพราะว่า อ่า คนที่บ่ได้คลุกคลีก็บ่รู้นะคะ จริงๆก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า เพราะฉะนั้นแล้วการแยกแยะระหว่างควายเนื้อ ควายงาม ควายยักษ์เป็นแบบใด อ่า บ่รู้แน่นอนค่ะ ประมาณนี้เลย อ่า ทุกอย่างต้องมีการศึกษาเนาะ ทุกอย่างต้องมีการเบิ่ง ต้องมีการศึกษานะคะ การศึกษาทางทฤษฎีแล้วก็ถ้าจะจริงๆจังๆก็คือภาคปฏิบัติมาเลยค่ะ เราจะรู้เลยว่าเป็นแบบไหน ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ <chuckles> ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเนาะ อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับไลฟ์นี้เราทักทายเพื่อนๆของเราแค่นี้นะคะ ไลฟ์หน้าเนาะ อ่ะ เรามีกิจกรรมแบบไหนนะคะ มีความคิดอะไรบ้างนะคะ กิจกรรมอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ คอยติดตามนะคะ ไว้ก็แล้วกันเนาะ สำหรับไลฟ์นี้นะคะ เราขออนุญาตเนาะ ลงไลฟ์นะคะ เดี๋ยววันหน้ามีอะไรเรามาทักทายกันใหม่ สำหรับไลฟ์นี้เราขออนุญาตลงไลฟ์ บ๊ายบายค่ะ